เออก๊อตเวลากดยิงรัวมันนับ stack เซนจูนี่ปะ
อะไรนะ
เออก๊อตเวลายิงรัวมันจะนับ stack เซนจูนี่ปะ stack skill แช่แม่งอะ
ทำไม
กูอยากรู้เฉยๆเผื่อมันนับไม่จะได้โกง
อะไรนะกอดกอดอะไรนะ
เออก๊อตอะ ไอตัวไอเปิดโหมดยิงรัว
เออกอด
ไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ไงว่าเซนจูนี่แม่งนับ
นับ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 
stack ยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็แปลว่า
แบบว่า
รัวๆไงดีเฮีย
ถ้าดู Re:Zero ซีซั่น1ตอนที่18ตอน 5 ทุ่ม 36 นาที 36 วินาที
เริ่มจะนกข้ามปีข้ามปีพอดี
เล็มจะนกข้ามปี เล็มจะนกข้ามปีพอดีเฮีย คนจะสงสารใช่ไหม
มั้งนะ
เป็นมีมาตั้งแต่ยุคไหนแล้ววะ
นกแล้วนกอีก
เออ นกมาตั้งแต่นานนมแล้วแหละเล็มเนี่ย จนบัดนี้ยังเป็นนกอยู่เหมือนเดิม ขนาดอาจารย์เขาว่าทางแยกให้แล้วแบบสงบสุขดีๆชีวิตจบแบบมีลูกด้วยกันไอ้เหี้ยแม่งก็ยังล้อกันอยู่ดี
อืม
กูว่าปีนี้กูเล่นโอสุข้ามปีเหมือนปีที่แล้วดีกว่า อดีตปีที่แล้วแบบบอลฮาร่าข้ามปี
ปีนี้แอลข้ามปีกู กดห้องตอน000พอดี เจอ pro player
ถ้าเผื่อไปกดในแรงระดับ Challenger ไม่ต้องห่วง ขี้แตก
ไอ้เหี้ย
เขาจริงจังกันนะตาแรกเป็นตาแรกของปีเป็นแบบอะไรที่แบบว่า บอกพวกวงบอกได้เลย
เฮ้ยแบบขึ้นปีใหม่กูจะออกกำลังกาย <laughs> จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เลย
เออเออ ไอตูไอตีว่าหอมแล้วอ่ะ
ปกติกูก็ผอมแล้วอยากแค่อยากแบบมีทรงหุ่นกล้ามไปเฉย เพราะกูไม่
ไอ้เหี้ยแทบจะไม่กูแทบจะเป็นแค่กูกระโดกอยู่แล้วนะเนี่ยกูผอมจัด
ได้ผอม ร่างกายกูสมส่วนแต่อยากมีกล้ามไปเฉย
ทุกคนอยากมีกล้ามครับ
ไม่ได้อยากมีนะ
ใครไม่ใคร
แต่รู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนแอเกินไปไงไม่รู้
อยาก ไม่อยากมีกล้ามแบบกล้ามนั่นน่ะอยากมีกล้ามแบบกล้ามแต่ไม่ได้ตัวใหญ่ไอ้เหี้ย
อืมน่ากูอยาก
กล้ามแบบ
เออแบบ
ไอ้เหี้ย
not แอสตาไอ้เหี้ยเข้าใจไหม not แอสตา
กูอยาก
เป็นไอ้เหี้ย
กูอยากไม่หรอกกูอยากตัวสูงน่ะ ตอนนี้กูสูงแค่ 106
ใครบอกกินนมช่วยตัวสูงวะแดกหมดขวดยังไม่สูงเลย
กูอยาก ตอนนี้กู106เอ้ย164
อาร์มมีอะไรจะบอกเว้ย คือกูงงมากเลย
อ่า